สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Limited Quest ตอนที่ แปด นะครับ ก็ภารกิจก็คือไปลงทุนในเมืองเกาะเซนต้า ห้า ล้าน ไปเลยครับ
Welcome.
อ่า แล้วก็อัดเข้าไปเลย ลงทุนเข้าไป นี่แหละ ง่ายๆ ห้า ล้านอยู่แล้ว Invest ไป โอเค อ่า เรียบร้อย สำเร็จแล้วภารกิจ
I have reached a conclusion after countless trials.
อ่าเลเวลขึ้น ได้ถุงเท้าซานต้า อีกนิดนึงครับผม จะบอกว่าวันนั้นที่ให้ดูในท่าเรือ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งในท่าเรือเนี่ย ช่วง อีเวนต์ holiday วันหยุดปีใหม่คริสต์มาสของเกม เราสามารถซื้อของในเมือง
Welcome to our shipyard.
ในส่วนที่เป็นอุปกรณ์ต่อเรือนะครับ ไปที่ท่าเรือ แล้วก็ไปที่ part โอเค แล้วก็มาที่ special นะครับ ถ้าเป็นเมืองที่เรายึดได้ที่เป็นเมืองหลวงนะครับ หรือว่าเป็นเมืองพิเศษ ก็จะสามารถซื้อแบบ special ได้เหมือนกันนะครับ คนอื่นไม่สามารถซื้อได้นะครับ อ่า แล้วก็มาเลย ช่วงนี้จะสามารถซื้อได้ อ่ะ อ่ะ อ่า นี่ง่าย ซื้อได้เลย ซื้อเลย ซื้อให้ดู อ่า ร้อย นะครับ ก็ผมก็ซื้อส่วนที่เป็นระดับ สิบแปด ก็มีให้ด้วยนะ อุปกรณ์ระดับ สิบแปด ซื้อไปแต่มันยังไม่พอนะ ใช้ ใช้เยอะนะครับ เอ่อ ส่วนที่เป็นแผ่นเรือก็ต้องใช้ หก เอ่อ หกสิบ อันนี้รู้สึกจะ เอ่อ ตัว ตัวเหล็ก ตัวตอก ตัวต่อ หกสิบ ตัวแผ่นนี้ สามสิบ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอ่อ ใช้เยอะนะครับ ต้องสะสมไปเรื่อยๆ กว่าจะสร้างเรือสักลำได้นะครับ โอเคครับ